6:35 นาทีครับท่านผู้ชมฮะก็ Lin Ping มีเสื้ออยู่หน้าจอนะฮะเป็นคำถามเรื่องเสื้อแจ็คเก็ตคุณหนูเรื่องเล่าเช้านี้ Lin Ping เนี่ยก่อนหน้านี้มีคนตั้งข้อสังเกตนะฮะว่าทำไมสู้ผอมเหมือนไม่สบาย
นี่รูปแล้วนะคะ แต่เขาบอกน้ำหนักลดเนี่ยพอหายไปสัก200-300 กรัมเนี่ยคนก็ตกใจแล้วเอ๊ะทำไมน้ำหนักลดเพราะว่าที่ผ่านมาจะมีการรายงานเรื่องของน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ
ก็เลยทำให้คุณประเสริฐศักดิ์คุณตระกูลคุณทวีเพิ่งจะออกมาบอกถึงสาเหตุ
ค่ะ
ว่ามันเป็นช่วงปรับตัว
เข้าสู่อีกวัยหนึ่งเขาก็ต้องมีการปรับตัวจากกินนมแม่เนี่ยกินครั้งละนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะคะ ก็ต้องหันมาดื่มนมหรือว่าดูดนมแม่เขาให้มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นซึ่งที่ผ่านมาในช่วงเวลานี้เนี่ยทางคุณประเสริฐศักดิ์หรือว่าคุณต่อเนี่ยก็บอกว่าเริ่มเห็นพัฒนาการว่าเขาก็ปรับตัวได้ดีนะคะรวมถึงเรื่องของการขับถ่ายซึ่งก่อนนี้เนี่ยจะมีปัญหาเวลาไม่ถ่ายแล้วกินเข้าไปไม่ได้น้ำหนักก็ไม่เพิ่มใช่ไหมคะ
ไม่ออก
เขาก็พยายามที่จะเห็นพัฒนาการในส่วนของการกินไผ่เขาก็กินไผ่ในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นทางคุณประเสริฐศักดิ์เองก็เติมพวกแครอทกับแอปเปิลลงไปซึ่งแอปเปิลเนี่ยชอบเป็นพิเศษด้วยตรงนี้ก็ทำให้ขับถ่ายได้ดีขึ้นอย่างล่าสุดมีการรายงานด้วยนะคะบอกว่าความยาวของตัวของ Lin Ping เนี่ยประมาณ1 คืบแล้วก็ขับถ่ายได้ดี
หมอประเสริฐศักดิ์เก็บ Lin Ping ไว้ให้ดี
เราสองคนจะไปดมมาแล้วนะคะ ไม่เหม็นนะเป็นกลิ่นไผ่ใช่ไหมคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ย Lin Ping ไม่ได้เห็นนะฮะเพราะมันแม่เขาเลี้ยงหมด
เห็นอึคุณแม่
แม่พ่อซึ่งมันเป็นไข่
ลอยไปเลย
ตรงนี้มันก็เลยฮะมันฟื้นออกมาเหมือนกับเอาไปขวดนะ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่เห็น กุ๊กนี่ไปจับมาแล้ว
อยากคุณเอกราชเอาจมูก ชอนชัย อยากพิสูจน์
ก็บอกไว้น้อยใจเยอะเหรอ
อยากพิสูจน์ว่ากลิ่นเป็นยังไงเห็นเขาบอกว่าหอมหอม
แล้วก็อย่างที่ว่าเนี่ยฮะคือก่อนหน้านี้เนี่ย Lin Ping จะดูดนมแม่สองมื้อ จำนวนปริมาณนมแม่มันก็เท่าเดิมเขาก็ค่อยๆบอก
ใช่
Lin Ping ดูดนมแม่เพิ่มขึ้นอีกหน่อยล่าสุดเพิ่มเป็น4 มื้อนะ ตอนนี้เด็กลูกจะผอมมากนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ทางสวนสัตว์ก็กำลังสร้างบ้านใหม่ให้ Lin Ping นะฮะมูลค่า20 ล้านครับ
ใช่ค่ะก็จะทำติดกับตรงอาคารสโนโดมเลยนะคะเพราะว่าโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ควรที่จะมีบ้านใหม่ไว้รองรับความใหญ่โตก็จะทำให้กว้างขวางอยู่สบายนะคะ
ท่านผู้ชมครับกรุงเทพฝนตกแล้วฮะ
ดีใจด้วย